การเลี้ยงวัวเราต้องมีแรงหญ้าเป็นของตัวเองครับ
สำคัญเลยใช่ไหม
สำคัญครับ
ทำไมถึงว่างั้นพี่
ถ้าเราลงทุนซื้อ มันก็ เปลืองไปข้างหน้าพี่ ครับ
อันนี้คือวัวตัวผู้นะผู้ชมครับที่ยังไม่ได้ขายนะเพราะว่าให้มันอ้วนก่อนใช่ไหมพี่อันนี้ให้กินอะไรบ้างครับนี่
กินลำครับ
ลำกับหญ้าหวาน
ลำกับหญ้าหวาน
สวัสดีครับผู้ชมวันนี้มาเยี่ยมชมความสุขของคุณยายนะผู้ชมครับที่จะมอบมรดกให้ลูกๆหลานๆนะผู้ชมครับตอนนี้ผมก็มาถึงแล้วนะครับสวัสดีครับคุณยายกับคุณลูก
สวัสดีครับ
ที่นี่ที่ไหนครับ
บ้านศรีราชาครับตำบลประดู่
บ้าน ศรีราชาตำบลประดู่
ครับ
อำเภอ
อำเภอสำทาบจังหวัดสุรินทร์นี่ครับ
ครับผม
ครับ
พี่มีเบอร์โทรไหมครับ
มีครับ
เบอร์อะไรครับ
0935097299 ครับ
สามารถโทรมาสอบถามได้ตรงเนาะ
ครับ
คุณยายกำลังทำอะไรอยู่ครับ
รดน้ำหญ้า
อย่ารดกล้องนะผม <laughs> รดน้ำอยู่
รดน้ำหญ้าอยู่
อ๋อคุณยายเลี้ยงมากี่ปีแล้วครับวัวนี่
เลี้ยงมาหลายปีแล้ว
อ๋อภูมิใจไหม
ภูมิใจค่ะ
ช่วยบอกหน่อยภูมิใจไงคุณยาย
มันดีไง
<laughs> โอเคผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปไล่เรียงวัวแต่ละตัวนะผู้ชมครับแนวคิดวิธีการเลี้ยงวัวผู้ชมครับอันนี้คือหญ้าอะไรพี่นี่
หญ้าหวานครับ
หญ้าหวาน
ส่วนอนุปลูกใหม่เป็นเนเปียครับ
ฝั่งไหนครับ
นั่นครับ
อ๋อ
กำลังขึ้นเนเปีย
ผู้ชมครับด้านขวามือผมนี่คือหญ้าหวาน ดูแลบริหารจัดการง่ายไหมครับพี่หญ้านี่
ง่ายอยู่
ง่ายใช่ไหมครับอันนี้
แต่นี่มันน้ำตื้นนี่ครับ
ทำไมถึงว่าน้ำตื้นครับ
มันน้ำมันอยู่ไม่ลึก
อ๋อขุดไปก็เจอน้ำเลย
ครับ
สบายเลยใช่ไหมครับนี่
ครับ
อันนี้น้ำจืดใช่ไหม
น้ำจืดกินได้ครับ
กินได้ด้วยเหรอน้ำนี่โอ้ผู้ชมครับ แสดงว่าที่นี่คือพื้นที่ที่ดีสำหรับการทำการเกษตรเลยใช่ไหมครับ
เป็นบ่อบาดาล
อันนี้หญ้าอะไรพี่นี่
อันนี้เป็นเนเปียครับ
อ๋อเพิ่งเริ่มปลูกหญ้าฝั่งนู้นคือหญ้าหวานฝั่งนี้คือเนเปียทำไมถึงปลูกหญ้าสองประเภทคู่กันไปครับพี่
มันจะสะดวกแล้วก็แตกต่างกันครับ มันอยู่ที่การเจริญเติบโตมันไม่เหมือนกัน
อ๋อ ครับผม
ครับ เนเปียมันจะได้ปริมาณครับ
อ๋อเนเปียได้ปริมาณหญ้าหวานนี้ก็คือได้เร็ว
หญ้าหวานคือเร็ว
โอเคครับผู้ชมครับบริเวณด้านขวาผมมือผมนี่ก็คือคอกวัวนะผู้ชมครับสร้างหมดเท่าไหร่พี่นี่
หลายอยู่ครับ
หลายอยู่
ครับ
เป็นแสนไหม
เกินอยู่ครับเรื่อยๆ
เกินเรื่อยๆใช่ไหม
ต่อเติมเรื่อยๆ
ต่อเติมไปเรื่อยนะผู้ชมครับไม่รู้จะต่อไงครับก็ต่อไปเรื่อยๆเอ๊ะสังเกตดูว่า เป็นคอกวัวที่ถือว่าโอเคนะพี่นะมีที่เก็บฟางมีอะไรนะผู้ชมครับนี่
การเลี้ยงวัวเราต้องมีแรงหญ้าเป็นของตัวเองครับ
สำคัญเลยใช่ไหม
สำคัญครับ
ทำไมถึงว่างั้นพี่
ถ้าเราลงทุนซื้อ มันก็ เปลืองไปข้างหน้าพี่ ครับ
ก็คือเราไม่พอที่จะมีเงินซื้อได้ขนาดนั้นนะพี่เนาะ
ครับ
อย่างน้อยเราต้องมีแปลงหญ้า
ใช่
อันนี้คือหัวใจเลยไหม
หัวหลักเลยครับหัวใจมันเลยครับ
หัวใจหลักเลยใช่ไหม
ครับ
ถ้ามีแปลงหญ้าคุณตายแน่
ครับ แรงหญ้ากับฟาง
แปลงหญ้ากับฟาง
ครับ
ฉะนั้นคนที่จะเลี้ยงวัวเนี่ยหลักๆเลยต้องมี
แรงหญ้าเป็นของตัวเอง
แปลงหญ้าเป็นของตัวเอง
ครับ
อย่าเพิ่งไปซื้อวัวมาเลี้ยง
ใช่
ถ้ายังไม่มี
ต้องปลูกหญ้าก่อนหาพื้นที่ปลูกหญ้าก่อน
ปลูกหญ้า ให้ได้ก่อนแล้วค่อยซื้อวัวมาเลี้ยง
ครับ ครับ
ถ้าซื้อวัวมาเลี้ยงยังไม่มีแปลงหญ้านี่ลงทุนเยอะเลยใช่ไหม
เยอะเยอะพี่เยอะ
นี่ประสบการณ์ตรงเลยใช่ไหมครับ
ครับ
เมื่อก่อนคอกอยู่ในหมู่บ้านใช่ไหมพี่แต่ตอนนี้เอามาไว้ข้างนอกหมดแล้วเพราะว่าต้องการปลูกหญ้า
ครับ ครับมันใกล้หญ้าพี่
มันใกล้หญ้าแสดงว่าแต่ก่อนคอกอยู่ในหมู่บ้านก็ไม่ดี
ครับ ไม่ดีครับ
อยู่ข้างนอกนี่ดีกว่าใกล้หญ้า
ครับ ใกล้หญ้ามันโล่งเลยพี่
มันโล่งด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคนะผู้ชมครับนี่คือแนวคิด อันนี้คือวัวของพี่ทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ครับ
เป็นวัวสายพันธุ์อะไรบ้างครับนี่
รามันครับรามันครับ
บราหมัน มีทั้งหมดกี่ตัวครับพี่
10 กว่าตัวครับ 12
10 กว่าตัว ตอนนี้วัวกินอะไรอยู่ครับนี่
กินหญ้าหวานครับพี่
หญ้าหวาน
ครับ
โอ้ผู้ชมครับด้านซ้ายมือผมเนี่ยผู้ชมครับเป็นแปลงหญ้าหวานอู้ อาณาจักรหญ้าเลยนะผู้ชมครับไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะผู้ชมเป็นอาณาจักรหญ้าเลยนะผู้ชมครับอันนี้วัวบราหมันหมดเลยเนาะ
ครับ
ตั้งแต่เลี้ยงมานี่มีปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างไหมพี่
ไม่ค่อยมีครับมีช่วงลำปีวันนั้นนะครับมีครับ
ไม่ อ๋อ
ที่เพิ่งขาย
ตัวนี้เพิ่งหายแล้วครับ
ครับ
โอ้ผู้ชมครับ เป็นหนักเลยนะพี่นะตัวนี้
ครับ
เราสามารถเข้าไปดูด้านในได้ไหมครับ
ได้
เข้าด้านไหนครับพี่
ประตูผม
โอเคนะผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะพาผู้ชมไปชมวัวด้านในนะผู้ชมครับ มีลูก CY ด้วยใช่ไหมพี่
ครับ CY 2ตัว
โอ้แถวนี้ขึ้นชื่อเรื่อง CY ผู้ชมครับ AR ก็ผสม CY นะผู้ชมครับมันสวยใช่ไหมพี่หรือว่าไง โอ้ ตัวผู้ตัวเมียพี่
อันนู้นตัวเมียครับลูกเจ้าโชค
อ๋อ
CY เป็น CY 178ครับตัวนั้น
อันนี้คือลูก CY 178 เจ้าโชค
ครับอันนี้ CY 096
อ๋อตัวนี้ CY
ครับตัวนี้2 เดือนครับ
096 2 เดือนละ
ครับ
อ๋อมีแม่พันธุ์ทั้งหมดกี่ตัวครับนี่
5 ตัว
5 ตัว ปกติเราเลี้ยงวัวยังไงบ้างครับพี่ที่นี่
ปล่อยแล้วก็ขังคอกด้วยครับ
ปล่
ครับ
อยกี่โมงครับพี่
ปล่อยช่วง3 ถึง 4 โมงเช้า
ปล่อยช่วง3 ถึง 4 โมงเช้า
กลับ4 โมงเย็นครับ
กลับ4 โมงเย็นตอนนี้
ก็มากินหญ้าหวานต่อในคอก
อ๋อ โอ้เยี่ยมเลยผู้ชมครับ เลี้ยงทุกวันเลยใช่ไหมครับพี่
ครับ
เหนื่อยไหม
ก็ปกติครับ
ปกติ
ชินแล้วชิน
ชินแล้ว
ครับ
แล้วตัวนี้ทำไมต้องอยู่ข้างนอกพี่
มันเป็นวัวไทยบ้านครับมันไม่เข้าฝูง
อ๋อทำไมอย่างนั้นครับพี่
มันผมขายแม่มันออกไปหมดแล้วครับอันนี้เป็นวัวสาว
อ๋อ
เป็นลูกมันก็เลยตัวเมียเก็บไว้
วัวไทยบ้านจะไม่เข้าฝูงทางนู้น
ครับมันเข้าไม่ได้มันชน
เพราะ ใครชนครับ
ในคอกเนี่ย
อ๋อในคอกชน
ครับ
มันแพ้เขา
ครับ
อันนี้คือวัวตัวผู้นะผู้ชมครับที่ยังไม่ได้ขายนะเพราะว่าให้มันอ้วนก่อนใช่ไหมพี่
ครับ
อันนี้ให้กินอะไรบ้างครับนี่
กินลำครับ
รำกับหญ้าหวาน
ลำกับหญ้าหวาน
อันนี้รำเฉยๆแล้วครับหรือว่าไง
ลำครับ
ให้กินรำผสมหญ้าหวาน ถ้าเป็นวัวเพศผู้เราก็จะขาย
ครับ
เพศเมียเราก็เก็บไว้
เก็บไว้
ทำพันธุ์
ครับ
โอเคครับผู้ชมครับแล้วถ้าวัวมันแพ้เขาเนี่ยเรามีวิธีการแก้ไงบ้างพี่
ก็ อยู่ที่ยายครับไม่รู้ว่าแกจะปล่อยหรือไม่ก็ <laughs> แล้วแต่แก
อ๋อ ตัวนี้ถ้าเกิดเป็นไปได้ผมว่าให้ขายเถอะเนาะพี่เนาะเพราะมันสู้เขาไม่ได้เนาะ
ครับ
มันโรคซึมเศร้า <laughs> ตัวนี้ท่านผู้ชมครับมันไม่ค่อยได้กินอะไรเขานะ โอ้แต่ตัวนี้ใหญ่นะพี่เนาะ
ครับ
นี่ใหญ่มากเลยผู้ชมครับ
อันนี้ผสม บีบไว้ครับบูสเตอร์
ทำไมถึงเลือกที่ผสมบีฟมาสเตอร์พี่
มันล่างมันได้ครับ ชอบ
อ๋อชอบ
ครับชอบ
ไม่จำเป็นต้องบรามันนะใช่ไหม
ครับ พยายามแตกต่าง
พยายามแตกต่างทำไมต้องพยายามแตกต่างพี่
อันรามันแถวบ้านมันเยอะแล้วครับ
อ๋อ
BY 096มันเยอะแล้ว
เยอะแล้ว
เราต้องแตกต่างบ้าง
แตกต่างบ้าง
ครับ
อ๋อ คิดเองทำเองเลยใช่ไหมครับนี่
ครับ
โอเคนะผู้ชมครับหวังว่าจะประสบความสำเร็จนะผู้ชมครับความคิดที่แตกต่างอันนี้อะไรพี่
อันนี้ข้าวโพดสับครับ
ข้าวโพดสับทำเองเหรอครับ
ซื้อเหมือนกันแล้วครับ
กระสอบเท่าไหร่พี่นี่
สั่งมากระสอบ40ครับ
สั่งมากระสอบ40เนี่ย โอ้ผู้ชมครับ ราคาใช้ได้เหมือนกันเนาะกระสอบละ40 บาทนะผู้ชมครับเอาผม สุดท้ายนี้นะครับก็อยากให้พี่ทิ้งท้ายถึงคนที่อยากจะเลี้ยงวัวเหมือนกับเราหน่อยครับต้องทำไงบ้างครับ
เราจะเลี้ยงวัวเราต้องขยันด้วยครับขยันแล้วก็ใจต้องรัก ในสัตว์ที่เราเลี้ยงครับครับแล้วอีกอย่างมันก็เป็นเงินเก็บไปในตัว
เป็นเงินเก็บไปในตัว
ครับ ยามลำบากแล้วก็ได้มันเลยครับช่วย
อ๋อโอเคนะผู้ชมครับแล้วภูมิใจไหมพี่กับอาชีพนี้
ภูมิใจครับ
เป็นอาชีพได้ไหม
เป็นได้พี่ก็ พ่อแม่ตายายสร้างมาแล้วก็ต้องสานต่อ
โอ้เยี่ยมเลยผู้ชมครับเป็นอาชีพที่คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายสานมาเนาะ
ครับ
เราก็สืบทอดต่อ
ครับ
โอเคครับผู้ชมครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้ผู้ชมมีความสุขกับการรับชมเจอกันคอกหน้าครับสวัสดีครับ